ทีนี่หรอไม่ก็โซเรส,รสกลลในปัปตะบิรหรอจุดเรงเล่าจยาวเนาะไม่เธอก็ฉันต้องไปพูดกับเขาไม่เธอก็ฉันสุรารกาเนมโหวเฮงงาต้องไปพูดตัวเปียวยามก,กับเขาตู่โก้ทีเนยามะเธอเนะฉันเนเนงาโซเรเนยามะเ,เลวยาเมลเลวยกากะฟับกาจาโรตัวเปียวโบโซเร่ฟับกูเบ ตุตุเล่าออกมาဖြစ်တဲ့အတွက်ကြာမဟုတ်လို့ might her ก็ chance สุราการอ verb တစ်คู่ relate နှစ်คู่တွဲတုံทားได้ตอบอပါဒါကြောင့်မဟုတ်လို့เนไม่ป ió ยင်ง,งาตูต้ကိုตั๋วเปาะยาเยมย์ဆိုเรอเดเบဖြစ်ตွားပါတယ် might วันนี้ก็พรุ่งนี้เขาจะโทรมาแน่นอนไม่วันนี้สุราการอดีน,นี้ไม่หู้ยင်ก็พรุ่งนี้มะแน่ဖြัน เขาตูกะจะโทรมาฟงสลาร์ลม่ฟงคอลาไลเม่เเมแน่นอนตีจาา่าเปาลุบปยาาบ่าหลับอ่ะไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้เขาจะโทรมาแน่นอนตูดีนีมาเฮงมันแผงตีจาา่าเ่าฟงคอลาเลเม่เธอควรโทรหาเขาไม่ก็ส่งข้อความให้หน่อยนะเธอสุรากันเน่ควรนสุรากาดเต้นเน่โทรหาฟงคอร์ลาเขา ตู้จีโก้หาเขาส่งเลยเช่นนะั้นตู้ีโก้หรือเปล่าบ้าไม่ก็ดมามาโมโฮส่งให้หน่อยนะโปไลาปาลาข้อความซาโก้เธอโควันโทรหาเขาไม่ก็ส่งข้อความให้หน่อยนะเนี่ยตุ้โก้ฟงข์นคอร์เตนเอดมามาโมโฮซาโปไลปาลาเจ้า,จานายกดดันขนาดนี้ใครจะทนได้ไม่ไล่ก็ออกเท่านั้นแหละ เจ้านสุรากะตะทีโกดานพิยาปีเดขนาดนี้จะเล่า ใครประตูกะจะทอนได้ที่คันไหนมะเลคันไหนมะเลไมไลก็ออกสุรากะดอดิเนี่ยมาอะล้อมไม่ทุ่เลยถั่วเดะลูกเปล่าดาบาดิเนี่ยมาอะล้อมทุ่ตาไม่เข้าหญิงถั่วเดะลูกต้องรู้ไม่ยากบารู้เลยสร้อไมไลสร้อได้สะกล้องຫນလုံးอ่ะจ້າတော့ตะเทก็เลົ່າရတဲ့အလုံးဖြစ်ပြီးတော့ကော့ออกဆိုတာကတော့ဝန်တန်းนี่เลົ່າရတဲ့အလုံးပေါ့เนาะ subject မတူဟုတ် subject ကိုแท่ထပ်ပြီးတော့မຕ້ອງຖ້າ ਊ ပေါ့เนาะไมไลဆိုတာကတော့ตะเทก็อะล้อมไม่ทุ่หญิง ก็ออกวันนั้นดีการร้อทวัดเดอไอร้อแต่ที่เราม่เท่าเลยตรวจทวบีดาเบลุปโยชนะวะท่านนั้นแหละสุราการร้อารมณ์ตุ่ตู่เบลีใจยเบลุปโยลาบาเจ้านายกดดันขนาดนี้ใครจะทนได้ไม่ไล่ก็ออกท่านั้นแหละแต่ที่เราจะเล่าพี่อารปีดาไปดูคะแนนเล,เอลอะเรามาเท่าเลยงอารูอารมณูทวบีเบเธอไม่ขอก็จะรักเธอไม่รักก็จะคอยเธอสุราการร้อตู่ไม่ขอสุราการร้มาตั้งสูบู ก็โอ้ดิญามาเปมဲแลลูกต่งทาบาเดจรักโซราก็รอฉิเมทูทูไม่รักมะเชพูก็เปมဲแลจะคอยเศร้าแม่ดิญามาไมคอก็มะห่อยินลูกต่งรู้ไม่ยากบาลุแลสอรอไมคอมะตองโซราก็ตะหยอด จะรักเฉတယ်ဆိုတာကတယောက်ပေါ့နော် subject မတူဘောနော်အကြောင်း ಯಾ မတူတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့မဟုတ်ယင်လို့မသုံးမယ်ဘင်မဲ့လဲလို့သုံးရပါမယ်နောက်တစ်ကြောင်းကလည်းအဲ့ဒီအတိုင်းပါမယ်မချစ်တာကတယောက်စောင့်ပါကတယောက်အဲ့တော့ subject မတူဘူးသူလဲတူတူပဲဘင်မဲ့လဲလို့ပဲသုံးပါမယ်เธอไม่ขอก็จะรักเธอไม่รักก็จะคอย तू ไม่ต้องဆိုဘင်မဲ့လဲฉစ်มั้ย तू ไม่ฉစ်บင်မဲ့လဲส่องมั้ยไม่เธอก็ฉันต้องไปพูดกับเขา ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้เขาจะโทรมาแน่นอนเธอควรโทรหาเขาไม่ก็ส่งข้อความให้หน่อยนะเจ้านายกดดันขนาดนี้ใครจะทนได้ไม่ไล่ก็ออกเท่านั้นแหละเธอไม่ขอก็จะรักเธอไม่รักก็จะคอย